สวัสดีครับพบกับผมนะครับเสถียรทุเรียนอินทรีย์นะครับผม น้ำนี่ขึ้นเร็วครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม นี่ครับทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่งามกว่าหมู่นะครับผม แล้วก็กำลังสิจม น้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับน้ำ นี่ครับ เพียงหัวเข่านะครับ เกือบเพียงหัวเข่านะครับผม เลิกแล้วนะครับผม ตอนนี้เขาก็จมน้ำไปเบิดแล้วนะพี่น้อง เหลือแต่ปลายวี <laughs> เหลือแต่ใบวีคือคือเพิ่นว่านี่ <coughs> มื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมสิมาย้ายนะครับ มาย้ายทุเรียนต้นนี้นะครับผม ถ้าเราย้ายไปนะครับ โอกาสรอดก็จะมีนะครับ แต่ถ้าบ่ย้ายนะครับ บ่รอดแน่นอนนะครับผม น้ำมันก็สิซึมอยู่ข้างใต้พู้นล่ะพี่น้องซึม ถ้าแช่ไปได้อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสิบมื้อนี่รากเน่าแท้ครับทุเรียน <coughs> ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่นี่ผม สิบ่ห่วงเลยครับ อันนี้มันทุเรียนหัวแต่ปลูกนะครับ ปลูกบ่ทันโดนแล้วมัน คันแช่น้ำไว้โดนนะครับ มันรากรากรากเขาจะเน่านะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้อง มาย้ายนะครับ ทุเรียนนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมหลุมไว้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นมูลไส้เดือน ผมก็สิรองก้นหลุมไว้นะครับ สินำมากองกันไว้เลยเด้อพี่น้อง มีทั้งเบิดห้าต้นนะครับ ผมมารวมกันไว้เบิดเลยนะครับผม คันต้นใดติดก็เอาไว้นะครับต้นใดตายก็ ปล่อยเลยนะครับผม <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเราก็เอาดินกลบไว้นะครับ เบิ่งในพี่น้องเบิ่งในสี่ต้นนะครับต้นที่ห้าผมบ่ได้ผมบ่ทันได้ย้ายมานะครับเดี๋ยวผมก็สิย้ายมานะครับ ร่วมกันไว้คือปลูกผักนี่แหละพี่น้อง <laughs> น้ำก็ คันท่วมโพนนี่ก็คือผมย้ายบ่ได้อีกแล้วนะครับก็สิปล่อยเลยครับต้นใดรอดก็รอดต้นใดตายก็ตายนะครับ นี่แหละครับก็สิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสิอัปเดตไปเรื่อยนะพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ ก็มีแต่เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ